สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชินีป่าฝนนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่มดจะพามา เที่ยวชมในสวน ในป้ายนี้ก็เป็น สวนหนึ่งในงานที่แม่มดทำนะคะ ในชุมชนของแม่มดพวกเราตั้งกลุ่มวิสาหกิจ ทายาทเกษตรกรรุ่นใหม่ ซึ่งพวกเราก็ทำเกี่ยวกับพืชหัวตระกูลขิงข่า ก็จะมีกระเจียว ปทุมมา ปทุมรัตน์ ดอกข้าวพรรษา แล้วก็พวกว่านไม้มงคลต่างๆ ที่ทางกลุ่มเรา ทำได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม พืชหัว ตระกูลขิงข่ากำลังติดดอกมากมาย เดี๋ยวแม่มดจะพาเที่ยวชมในสวนนะคะ เอาสวนคือมาฮกแท้ สภาพในสวนก็จะ เหมือนสวนพ่อใหญ่สอนหลังเกษียณนะคะ ผสมผสานมีกล้วย มีกล้วยน้ำว้า เข้ามาอีกมุมหนึ่งก็จะเจอ กระเจียวบ้านไร่เรส สีแดงแป๊ด แดงเข้มเลยค่ะ กำลังติดดอก เป็นไม้ลูกผสมพัฒนาสายพันธุ์มาเพื่อการตัดดอกของแม่โจ้ นี่ค่ะ ช่อเขา ทั้งใหญ่ทั้งยาว อลังการงานสร้าง แตกกอกำลังแตกกอ ค่ะ สวยงาม เดินแหวกแหวกกอหญ้าเข้ามาอีกนิดนึง ก็จะเจอกระเจียวอุทัยธานีของจังหวัดอุทัยธานี สีชมพู กำลังแตกกอค่ะ อันนี้เป็นไม้พื้นถิ่นของจังหวัดอุทัยธานี พวกเราก็รวบรวมสายพันธุ์ไว้เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ในสวนค่ะ เดินเดินลงป่ามาอีกนิดนึงก็จะเจอเทพประชุมพร ไม้ของจังหวัดตาก ขยับมาอีกนิดก็จะเจอประทุมมา ดอกก็จะคล้ายดอกบัว สายพันธุ์นี้เป็นลูกผสม มองเข้าไปในกอหญ้าก็จะเจอกระเจียวจิ๋ว กระเจียวแคระ เป็นกระเจียวพื้นบ้านของเราที่นี่ สีแดงเข้มแหวกแหวกกอหญ้าดูหน่อย นะคะ กระเจียวต้นไม่ใหญ่มาก เป็นกระเจียวพื้นบ้านของที่นี่ ปลูกรวมๆกันไว้เพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ให้เหมาะกับความต้องการของตลาด บางที สายพันธุ์ของพวกเราก็จะเหมาะแค่กับการกินยังไม่สวยงามไม่เต็มที่ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็ปลูกปลูกรวมกันไว้ แมลงในธรรมชาติผสมพันธุ์ก็จะติดเมล็ดแล้วก็ เป็นสายพันธุ์ที่สวยงามขึ้นมาได้ ตรงนี้เป็นว่านงูเห่า ไหนดูซิมีดอกไหมว่านงูเห่า เนี่ยค่ะ กำลังติดดอกสีแดงแป๊ดแดงเข้มเลยค่ะ งูเห่านี่เป็นของสายพันธุ์ทางภาคเหนือ แก้พิษถอนพิษ โอ้ย จะหักแล้ว เดี๋ยวก็คงติดดอกอีกเยอะค่ะ ดงนี้ดงงูเห่า ก็มีขึ้นปนในสวนว่านมหาจักรพรรดิหรืออรหันต์แปดทิศ กำลังตั้งท้อง ติดดอกเนี่ยค่ะ ดอกเขาเป็นไม้ด่าง เป็นสายพันธุ์ของเขา ว่านมหาจักรพรรดิหรืออรหันต์แปดทิศมีในตำราว่านของไทยเรา เดินเดินหลงป่าเข้ามาอีกมุมนึงก็จะเจอกระเจียว เทพประสิทธิ์เป็นไม้ของทางภาคเหนือ ดอกสีขาว บานมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เห็นไหม สวนปลอดสาร มีหอยกำลังกิน เนี่ยค่ะศัตรูพืช ว่านรางจืดกำลังติดดอกค่ะ ว่านรางจืดชนิดขมิ้น รางจืดชนิดขมิ้น แก้ซึมเศร้าเมาแห้ง ตรงนี้ก็มีเทพประชุมพรอีกกอ ติดดอกคู่ แพ็คคู่ นี่เป็นดอกข้าวพรรษาสายพันธุ์พื้นบ้านของเรา ดอกข้าวพรรษาโรเซียหรือโรเซีย โรเซียมาจากภาษากรีก โรเซียกุหลาบ สายพันธุ์กุหลาบ เป็นสายพื้นถิ่นของเราไม่ใช่พันธุ์นอกนะคะ เรียกโรเซีย เป็นสายพันธุ์ท้องถิ่นของเรานี่แหละค่ะ ประทุมรัตน์กำลังติดดอกแต่กอ ดอกข้าวพรรษาอีกชนิดหนึ่งจะก่าหลวง ช่อดอกเขาจะใหญ่มาก นะคะ กำลังติดดอก โอ้โห มีความจริงใจมากเลย ดูแบบ ลุก นี่ค่ะ ติดดอก และนี่เป็นกระเจียวพื้นบ้านของเรา และในสวนก็มีว่านปลูก กระจายทั่วไปในสวนตระกูลว่านต่างๆ ไว้แม่มดจะพาเที่ยวชมสวนอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ